สวัสดีค่ะทุกคน คลิปนี้นะคะบุ๊กจะพามาออกกำลังกายแบบท่านอนล้วน ใช้เวลาแค่ สิบสอง นาที แต่สามารถบริหารได้ทุกส่วนทั่วร่างเลย ถ้าพร้อมแล้วไปเริ่มกันเลย สู้ๆค่ะทุกคน
โปรแกรมในวันนี้นะคะ เราจะทำท่าละ สี่สิบห้า วินาที แล้วก็จะพัก สิบ วินาทีค่ะ ท่าแรกเนี่ยเป็นท่า Bird Dog ค่ะ ให้เราวางมือกับตั้งเข่าแบบนี้นะคะ แล้วก็เอาเข่าขวามาชนกับศอกซ้ายอย่างนี้ค่ะ เกร็งหน้าท้อง เกร็งลำตัวไว้ด้วยนะคะ ท่านี้แนะนำให้ทำช้าๆนะคะ โฟกัสที่แกนกลางลำตัว หายใจเข้า หายใจออกนะคะทุกคน ไม่ต้องรีบค่ะ พยายามให้ลำตัวตรงนะคะ ไม่สั่นแล้วก็ไม่เบี้ยว ทำไปพร้อมๆกันค่ะ หายใจเข้า หายใจออกค่ะ อีก สิบห้า วินาทีเท่านั้นเอง ท่านี้เนี่ยจะช่วยเรื่องการทรงตัวแล้วก็ได้เรื่องของหน้าท้องเลยนะคะ อีกนิดเดียวค่ะ ห้า สี่ สาม สอง หนึ่ง โอเค เดี๋ยวเราจะพักก่อน สิบ วินาทีนะคะ แล้วจะสลับทำอีกข้างหนึ่งค่ะ ต่อไปนะคะ เราจะเอาเข่าซ้ายมาชนกับศอกขวาแบบนี้นะคะ เกร็งหน้าท้อง เกร็งลำตัวทรงตัวให้ดีค่ะ ทำช้าๆได้ ค่อยๆ แทงเข่าเข้ามาชนศอกแบบนี้นะคะ ดีมากค่ะทุกคน ทำช้าๆไปพร้อมๆกันค่ะ ไม่ต้องรีบนะคะในคลิปนี้ เน้นโฟกัสที่กล้ามเนื้อนะคะ ท่านี้เนี่ยจะได้กล้ามเนื้อทั่วร่างเลยทุกคน เก่งมากค่ะ อีกนิดเดียว สิบ วินาทีสุดท้ายแล้ว หายใจเข้า หายใจออกนะคะ สี่ สาม สอง หนึ่ง โอเค ครบแล้วนะคะ พักก่อน สิบ วินาที ถ้าใครเมื่อยเนี่ย สามารถหมุนหัวไหล่หมุนแขนอะไรอย่างนี้ได้นะคะ ท่าต่อไปเลยนะคะ จะเป็นท่า Mountain Climber เราจะทำข้างขวาก่อน โดยแทงเข่าขวามาชิดอกแบบนี้นะคะ และบิดไปด้านข้าง ชิดอกและบิดไปที่ศอกซ้ายแบบนี้เลย ท่านี้จะได้ในส่วนของหน้าท้อง แกนกลางลำตัว แล้วก็เอวด้านข้างด้วยค่ะ เราจะทำข้างขวาก่อน แล้วค่อยเปลี่ยนไปทำข้างซ้ายนะคะ ค่อยๆทำนะคะ เกร็งหน้าท้อง เกร็งลำตัวไม่ต้องรีบเนาะท่านี้ ทำช้าๆได้ค่ะ ให้รู้สึกเมื่อยที่บริเวณหน้าท้อง อีกนิดเดียวค่ะ ห้า สี่ สาม สอง หนึ่ง โอเค พักก่อนนะคะ ถ้าใครเมื่อยที่หัวไหล่ที่แขนเนี่ย สามารถหมุนแขนเข้าออกบิดแขนได้นะคะ ระหว่างพัก ต่อไปอีกข้างหนึ่ง Mountain Climber and Cross นะคะ เราจะทำข้างซ้าย แทงเข่าซ้ายมาใกล้กับศอก และบิดตัวไปด้านข้างแบบนี้เลย ดีมากค่ะ เกร็งหน้าท้องไว้เยอะๆนะคะ หายใจเข้า หายใจออก อย่ากลั้นหายใจเพราะจะทำให้เราเหนื่อยกว่าปกติได้ ทำไปพร้อมๆกันค่ะทุกคน สู้ๆ อย่างที่เห็นนะคะ ข้อมือ ข้อศอก แล้วก็หัวไหล่เนี่ย จะอยู่ในระนาบตรงกัน เป็นเส้นตรงแบบนี้เลยนะคะ แขนตรงไม่งอนะคะทุกคน อีกนิดเดียว ห้า สี่ สาม สอง หนึ่ง โอเค ครบแล้ว ถ้าใครเมื่อยแขนนะคะ สามารถหมุนแขนได้นะคะ ท่าต่อไปเป็นท่า knee push up ค่ะ เราจะวางมือข้างอกแบบนี้นะคะ แล้วก็ดันตัวขึ้น เอาเข่าวางนะคะ ตอนทำพยายามเกร็งหน้าท้องหลังตรงแบบนี้ด้วย ท่านี้เนี่ยจะได้ส่วนของอกไปเต็มๆเลย ค่อยๆทำนะคะ ใครอยากอกกระชับเนี่ยแนะนำให้ทำท่านี้เลย ทำช้าๆได้นะคะ ค่อยๆลง แล้วก็ขึ้น ดีมากค่ะ หายใจเข้า แล้วก็หายใจออกค่ะ อีก ยี่สิบ วินาทีค่ะ พยายามเกร็งหน้าท้องไว้ด้วยนะคะ ท่านี้ ให้ลำตัวตรงอยู่ตลอดเวลา อีกนิดเดียว หายใจเข้า หายใจออก ห้า สี่ สาม สอง หนึ่ง โอเค ครบแล้วค่ะ อ่า ถ้าใครเมื่อยนะคะ เหยียดแขนแบบนี้ได้เลย ท่าต่อไปนะคะ เราจะเล่นในส่วนของก้นแล้วก็ต้นขาด้านหลังกันเป็นท่า Glute Rainbow ค่ะ โดยทำข้างขวาก่อนนะคะ เราจะทำการวาดขาไปทางซ้ายแล้วก็ขวาแบบนี้ค่ะ เหมือนเรากำลังวาดรูปเรนโบว์อยู่ด้านหลัง อ่า แบบนี้นะคะ วาดไปซ้าย วนกลับไปทางขวา เหมือนกับวาดครึ่งวงกลมเนาะ หายใจเข้า หายใจออก ท่านี้จะรู้สึกเมื่อยที่บริเวณก้นแล้วก็ต้นขาด้านหลังมากเลยนะคะ อีกนิดเดียวค่ะ ท่านี้นะคะ ให้วางศอกบนพื้นตรงกับหัวไหล่แบบนี้เลยนะคะทุกคน ห้า สี่ สาม สอง หนึ่ง โอเคนะคะ เดี๋ยวเราจะพักสลับทำอีกข้างหนึ่งพยายามเกร็งลำตัวให้ตรงนะคะ ตัวไม่เบี้ยวมากเนาะ ตอนทำนี่ อย่าให้ตัวบิดไปซ้ายขวาเยอะ เกร็งส่วนด้านบนลำตัวให้ดีนะคะ เราจะหมุนไปแค่สะโพก ก้น ต้นขาด้านหลังเท่านั้นเอง วาดไป ดีมากค่ะทุกคน พยายามหายใจเข้าออกนะคะ อย่ากั้นหายใจอีก สิบ วินาทีสุดท้ายแล้ว ห้า สี่ สาม สอง หนึ่ง โอเค พักก่อนค่ะทุกคน อ่า ต่อไปนอนคว่ำ ลากไปบนพื้นแบบนี้เลย ต่อไปเราจะเล่นหลังล่างแล้วก็หลังบนกันนะคะทุกคน นี่จะเป็นท่าซูเปอร์แมน wide roll แบบนี้เลย ยกตัวขึ้นและกางแขนเข้ามาบีบสะบักเข้าหากันแบบนี้เลยนะคะ ท่านี้จะได้ทั้งหลังล่างแล้วก็หลังส่วนบนด้วย ทำช้าๆได้ ยกตัวขึ้น เกร็งและวาดออกแบบนี้เลยค่ะทุกคน ดีมากค่ะ ทำช้าๆนะคะ ไม่ต้องรีบค่ะ คลิปนี้เน้นโฟกัสที่กล้ามเนื้อให้ได้นะคะ ดูเป็นท่าง่ายๆนอนๆนะ แต่บอกเลยว่าเหนื่อยมากๆเลย ถ้าทำเสร็จรับรองมีเหงื่อซึมๆแน่นอน อีกนิดเดียวค่ะ อีก สิบ วินาที นอนราบ ยกตัวขึ้นแบบนี้นะคะ บีบสะบัก ดีมากค่ะ อีกนิดเดียว โอเค ครบแล้ว พักก่อนนะคะ หายใจเข้า หายใจออกนะคะ เดี๋ยวท่าต่อไปเนี่ย เราจะเป็นการทำท่าแพลงค์แต่บิดไปซ้ายและขวาจะได้ในส่วนของเอวด้านข้างด้วยค่ะ เป็น plank hip twist เนาะ พยายามเกร็งหน้าท้องเกร็งลำตัวนะคะ เราจะบิดในส่วนของสะโพก อ่า ไปทางซ้าย ไปทางขวา ถ้าใครไหวเนี่ย ให้สะโพกแตะพื้นแบบนี้เลยนะคะ แต่ถ้าไม่ไหวแค่บิดเล็กน้อยได้ค่ะ ค่อยๆทำช้าๆ หายใจเข้า หายใจออกนะคะ ไม่ต้องรีบค่ะคลิปนี้ อีก ยี่สิบ วินาทีค่ะ เกร็งหน้าท้อง เกร็งลำตัวเยอะๆเลย ใครอยากมี แอล เอส นะคะ ตั้งใจทำค่ะทุกคน ตอนทำเนี่ยพยายามให้ก้นไม่โด่งจนเกินไปนะคะ อ่า ให้เป็นระนาบเดียวกัน ห้า สี่ สาม สอง หนึ่ง โอเค พักก่อนนะคะ สิบ วินาที ระหว่างพักเนี่ยเราก็จะเปลี่ยนท่าเลยนะคะ ท่าต่อไปเป็นกรูดบิดนะคะ เราจะนอนตั้งขาแบบนี้นะคะ แล้วดันสะโพกขึ้นนับ หนึ่ง สอง เกร็งและลงค่ะ ทำช้าๆได้นะคะ ไม่ต้องรีบค่ะ ยกสะโพกขึ้นนับ หนึ่ง สอง ก่อนนะคะ เพื่อให้รู้สึกที่บริเวณก้น ท่านี้จะได้ก้นแล้วก็หลังขาไปเต็มๆเลยเกร็งก้น หนึ่ง สอง และค่อยๆลง ดีมากค่ะ อีก สิบห้า วิค่ะ พยายามโฟกัสที่กล้ามเนื้อนะคะ ไม่ต้องรีบค่ะ ไม่ต้องทำเร็วค่ะ คลิปนี้ อีกนิดเดียวค่ะ ห้า สี่ สาม สอง หนึ่ง โอเค ครบแล้ว หายใจเข้า หายใจออกนะคะ พักก่อน ต่อไปเราจะนอนตะแคงค่ะ ท่านี้เนี่ยเราจะเล่นในส่วนของต้นขากัน ได้ทั้งขาด้านนอกแล้วก็ขาด้านในเลย เป็น side leg raise นะคะ ท่านี้ดูเป็นท่านอนง่ายๆสบายๆนะคะ แต่อยากให้ลองทำดูรับรองว่าเมื่อยขามากๆเลย ทำไปพร้อมๆกันค่ะ สี่สิบห้า วินาทีเนาะ ขึ้นและลงแบบนี้นะคะ อ่า หายใจเข้า หายใจออกค่ะ ท่านี้แรกๆทำจะรู้สึกง่ายๆชิวๆค่ะ แต่พอนาทีหลังๆตอนใกล้จะจบจะรู้สึกปวดร้าวที่บริเวณก้นแล้วก็ต้นขามากเลย อีกนิดเดียวค่ะ สิบ วินาทีสุดท้ายแล้ว ทำไปพร้อมๆกันสู้ๆค่ะทุกคน ห้า สี่ สาม สอง หนึ่ง โอเค ครบแล้ว โอ้โห รู้สึกร้าวก้นมากค่ะตอนนี้ อ่า สลับนะคะ ทำอีกข้างหนึ่ง เอาขาด้านในงอนะคะ ขาด้านนอกเหยียดตรงและเหยียดขึ้นไปอย่างนี้เลย หายใจเข้า หายใจออกค่ะ ยกขึ้นสูงที่สุดเท่าที่เราจะทำได้นะคะ โดยที่ลำตัวเรายังตรงอยู่เนาะแบบนี้เลย ทำช้าๆได้นะคะ ถ้าใครไม่ไหว อีกนิดเดียวค่ะ สิบห้า วินาทีสุดท้ายแล้ว อีกนิดเดียว อีกนิดเดียว เจ็ด หก ห้า สี่ สาม สอง หนึ่ง โอเค ครบแล้วค่ะ โอ้โห เมื่อยขาเหมือนกันนะคะ ท่านี้ ไหนใครเมื่อยบ้าง คอมเมนต์หน่อย โอเค ท่าสุดท้ายแล้วค่ะทุกคนตอนนี้เป็น bicycle crunch นะคะ เราจะบิดศอกชนเข่าแบบนี้นะคะ สลับซ้ายและขวา ตอนทำพยายามเกร็งหน้าท้องแน่นๆเลยนะคะ ท่านี้จะได้ในส่วนของเอวด้านข้างแล้วก็หน้าท้องไปเต็มๆเลย ทำช้าๆได้ค่ะ ไม่ต้องรีบนะคะ บิดศอกชนเข่าแบบนี้ ส่วนมือเนี่ยประสานที่หลังศีรษะนะคะ แต่ถ้าใครรู้สึกเมื่อยคอสามารถใช้มือเนี่ยประคองศีรษะช่วยได้นะคะ จะทำให้เมื่อยคอน้อยลง อีกนิดเดียวค่ะ อีก สิบห้า วินาที ค่อยๆทำนะคะ จะจบแล้วสำหรับคลิปนี้ค่ะ ห้า สี่ สาม สอง หนึ่ง โอเคครบแล้วนะคะ เก่งมากค่ะทุกคน สุดยอดเลย
ก็จบไปแล้วนะคะสำหรับคลิปในวันนี้ดูเป็นท่าง่ายๆทำตามไม่ยากนะคะ แต่รับรองว่า burn ได้ดีสุดๆเลย ดูเหงื่อบุ๊กสิคะทุกคนเหงื่อไหลเลย แนะนำนะคะถ้าใครอยาก fit and firm ไวๆให้ทำวันละ สองถึงสาม รอบ รับรองว่าหุ่นที่ดี fit and firm จะเป็นของทุกคนแน่นอนค่ะ ในส่วนของวันนี้นะคะบุ๊กก็ขอตัวไปก่อนแล้ว อย่าลืมฝากกดไลค์กด subscribe channel บุ๊กไว้ด้วยนะคะ แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งนะคะ จะได้ไม่พลาดทุกการแจ้งเตือนเนาะแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะทุกคนบ๊ายบาย
สุดท้ายขอขอบคุณโรงแรมดุสิตดีทูเขาใหญ่สำหรับสถานที่ถ่ายคลิปสวยๆด้วยนะคะ บรรยากาศดีมาก และตอนนี้เขาเปิดโซนใหม่ Asili Village หมู่บ้าน feel แอฟริกามาก ห้องสวยนอนสบาย กว้างขวาง มีสระน้ำส่วนตัว private มากค่ะ มากับครอบครัวคือฟินสุดๆเลย แถมอาหารที่นี่นะคะอร่อย มีทั้งสำหรับสาย healthy แล้วก็อาหารประจำถิ่นอย่างผัดหมี่โคราชด้วยนะคะ และกิจกรรมที่นี่นะคะมีให้ทำเพียบเลย ทั้ง mini zoo น้องๆน่ารักมาก ทั้งเจ้าอัลปาก้าที่มาต้อนรับ และกระต่ายน้อยขี้อ้อนเชื่องสุดๆเลยค่ะ ส่วนสาย strong ชอบลุยก็ต้องไม่พลาดการปีนผาจำลองนะคะ สนุกแล้วก็เหนื่อยมากๆ หรือจะไปเข้ายิมที่นี่ก็มีค่ะ ออกกำลังกายไปพร้อมดูวิวภูเขาต้นไม้สวยๆไป feeling ดีมากเลย อยากให้ทุกคนลองมาเที่ยวกันดูนะคะ